คือวันนี้นะครับน้องๆเราจะพามาชมบรรยากาศของเขาค้อวันนี้นะครับ เราจะไปแบบชิวๆนะทุกคนนะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแบบว่าพาน้องๆชม นะครับผมชมธรรมชาตินะครับ บรรยากาศของเขาค้อนะครับ ตอนนี้บอกเลยว่าขนคิงลุกนะครับ ผมหนาวนะฮะบรรยากาศโอ้โหโคตรสุดนะครับน้องๆรถสจมีปัญหาทุกคน
เหมือนอาการลูกเหมือนลูกจะแตกเลยว่ะ
มันเหมือนจะเบรกเหรอ โอเคนะครับทุกคนก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับเติร์ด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 นะครับผมนั่นนี้ก็อยู่กับผมกันแล้วนะครับผมสันขวานยักษ์นะครับคือวันนี้นะครับน้องๆเราจะพามาชมบรรยากาศของเขาค้อวันนี้นะครับดูพี่ยักษ์การแต่งตัวพี่ยักษ์ด้วยครับผมเราจะกลับขอนแก่นกันนะครับผมแต่ว่ามาดูดีครับการแต่งตัวผมวันนี้โคตรชิลนะครับผม ก็อากาศตอนนี้บอกเลยว่าโคตรหนาวนะครับผม <laughs> ก็ดี กางเกงขาสั้นเสื้อแขนยาวก็ไม่ใส่นะครับผมมันเป็นสไตล์ของพี่ยักษ์เองนะครับผมเป็นสไตล์สันขวานยักษ์นะฮะ ก็วันนี้นะครับโอ้โหรถเรียบวับ พาน้องๆมาดูบรรยากาศเขาค้อนะครับทุกคนนะบางคนอาจจะแบบว่าเอ้ยเขาค้อมันสวยไหมนะข้างหน้าก็เป็นสจนมวลนะครับเราจะกลับเดินทางกลับแล้วนะครับ หลังจากที่น้องๆเห็นคลิปนี้นะครับผมพี่ยักษ์ก็ถึงขอนแก่นแล้ว <laughs> สี่แยกไฟแดง ไฟแดงนี้ก็เป็นอำเภอเขาค้อนะครับตรงนู้นที่เรามองเห็นตรงนู้นก็คือกังหันลมนะครับผมที่ผลิตไฟฟ้านั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นน้องเกตเตเอสอาร์กับสจนำวันแล้วก็ไอชามนะครับผมชามชาแนลนะครับผมกับเมียนะครับผมก็ไม่ค่อยอยากจะ act หรอก โอเคแวะซื้อบักขามได้ ไอบิวสายแดกนะทุกคน วันนี้ผมก็มาคนเดียวครับทุกคนผมไม่ค่อยจะ act หรอกเพราะว่าผมโสดนะครับน้องๆคนไหนที่แบบว่าติดตามพี่ยักษ์แล้วก็ชอบในพี่ยักษ์ก็สามารถ inbox ได้เลยนะครับผมที่ Facebook วีรศักดิ์ ตุ้มผลานะฮะ inbox เข้ามาเลยนะครับบอกว่าพี่ยักษ์ครับ พี่ยักษ์ขาหนูแบบว่าไม่มีค่าห้องอะค่ะแบบว่าจัดให้พี่หนูหน่อยค่ะอะไรเงี้ยโอ้ก็ได้นะครับทุกคน <laughs> หยอกหยอกหยอก นี่นะครับทุกคนบรรยากาศโคตรดีอะทุกคนแต่ว่าสจเข้าไปแล้วพี่ยักษ์ก็แบบว่าไม่ไปเร็วหรอกนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์นะทุกคนนะแต่ตอนนี้เขาเปิดอยู่นะเขาเปิดอยู่นะ น่าจะพาลูกไปว่ะ แต่ลูกไม่ได้มา <laughs> มาด้วยนะครับผมแต่ว่าอยู่รถยนต์นะครับขับรถยนต์ตามหลังนะครับผม ก็พี่เต๋าขับเฟอร์รี่ตามมานะครับพี่ยักษ์ซื้อเฟอร์รี่ใหม่นะฮะ เฟอร์รารี่นะครับผมซื้อใหม่นะครับผมแต่ว่ายังไม่ได้ทำคลิปให้น้องๆดูเลยนะครับผม <laughs> ถามหน่อยว่าคุณจะเอาเงินที่ไหน <laughs> เนี่ยการเข้าโค้งโอ้โหโอ้โหโอ้โหโค้งเขาค้อนี่มันน่ากลัวมากนะครับ แบบว่าจะหลุดอยู่ตลอดเวลาครับทุกคน นี่ครับผมนี่ชาวดอยเขาก็แบบว่ามีตะกร้าห้อยหลังอย่างนี้กันทุกแทบทุกคนเลยนะ เราจะไปแบบชิวๆนะทุกคนนะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแบบว่าพาน้องๆชม นะครับผมชมธรรมชาตินะครับ บรรยากาศของเขาค้อนะครับตอนนี้บอกเลยว่าขนคิงลุกนะครับผมหนาวนะฮะ โอ้ยพี่ยักษ์คิดว่าวันนี้พี่ยักษ์ต้องเปียกกลับบ้านแน่เลยอะ ถ้าฝนตกนะทุกคนบอกเลยว่าถ้าฝนตกเนี่ยเรียบร้อยครับผมเสื้อก็ไม่ใส่อย่างนี้บอกเลยว่าโคตรแสบนะครับผม แสบมากเลยนะฮะ โค้งเนี่ยมันมีน้ำนะทุกคนเราเข้าโค้งเร็วไม่ได้นะมันมีน้ำ เดี๋ยวจะลื่นเอา ที่พักก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ที่พักประมาณนี้ อันนี้คือเขาค้อนะทุกคนนะ เอาง่ายๆนะครับหลังจากที่น้องๆได้ดูคลิปพี่ยักษ์ไปนะครับพี่ยักษ์ก็โดนสจแดกเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ XMAX นะครับลูก80นะครับผมแดกฟอร์ซ่าพี่ยักษ์แบบ แดกกระจุยกระจายอะครับผมไม่ค่อยจะแอกหรอก แต่ว่าเดี๋ยว ถ้าบอกเลยนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่ยักษ์จะขึ้นลูกใหม่นะครับเป็น85นะครับทุกคน85นะครับการฟอร์ดนะครับผมลูกอะไรสักอย่างลูกอิตาลีอ่ะ เรียกยากชิบหายนะครับช่างแม่งเถอะ น้องๆอาจจะเคยเห็นแบบว่าเส้นทาง ไปทับเบิกนะครับผมแต่ว่าอันนี้มันเป็นเส้นทางมาเขาค้อนะทุกคนนะ เขาค้อตรงนี้ตรงที่พี่ยักษ์พักอยู่เมื่อกี้ตรงที่เราเปิดคลิปออกมานะเขาเรียกว่าไปรษณีย์นะครับผมไปรษณีย์เขาค้อนะครับตรงที่เราออกมานะทุกคนนะ เนี่ยเห็นไหมบรรยากาศโอ้โหโคตรสุดนะครับน้องๆ ก็พี่ยักษ์ชอบมากเลยครับบรรยากาศแบบนี้คิดถึงตอนที่แบบว่า สมัยเรียนอยู่ฮอฟฟอร์ดนะครับผม ก็แบบนี้แหละครับผมตอนที่แบบว่าทำไร่เกี่ยวข้าวอยู่นะครับผมก็ ประมาณนี้ข้างหน้านี้นะครับผมจะเป็นสวนดอกไม้นะครับผมสวนดอกไม้ที่ ช่วงที่มีเทศกาลนะครับผมที่ไม่มีแบบว่ามีโรคมีภัยอะไรเงี้ยคนจะเต็มตรงนี้เลยนะครับเต็มแบบว่าไม่มีที่จอดรถเลยรถจะติดกันยาวมากเลยนะครับ ยาวมากเลยแล้วก็จะมีที่จอดรถข้างบนด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสวนดอกไม้หมดเลยจะเป็นทุ่งลาเวนเดอร์หมดเลยนะเนี่ยแบบดอกไม้นานาชาติอะไรเงี้ยแบบเยอะมากนะครับทุกคนตรงนี้ ช่วงเทศกาลนะครับผมแล้วข้างหน้านี่นะครับข้างหน้าก็จะเป็นสวนสตรอเบอรี่นะทุกคน สามารถซื้อสตรอเบอรี่กลับได้แล้วก็มีบุฟเฟ่ด้วยนะครับตรงนี้แบบว่าหัวละเท่าไหร่นะหัวละ200 หรือ 300เนี่ยแล้วก็แบบว่าเดินกินได้เลยอ่ะเดินกินได้เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้ตอนนี้เขาปลูกผักออร์แกนิกแทนนะ เพราะช่วงนี้นะครับผมก็อย่างที่บอกนะครับเพราะว่าพอเคอร์ฟิวมาปุ๊บเนี่ยทุกอย่างก็แบบว่าปิดหมดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าตอนไหนมันจะกลับคืนมานะทุกคนแบบว่าอยากเห็นบรรยากาศตอนนั้นแล้วบรรยากาศที่ไม่ต้องใส่แมสนะทุกคน ตรงนี้เขาก็ขายของนะไม่เอาฟงคอโดเอาคอโดของฟงของฝากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านต้นไม้นะทุกคน แต่ตอนนี้สจไปแบบไม่ท่าใครเลยนะครับผม เขาไปแบบไม่ล่อใครเลย โอ้ยโค้งก็สุดเหลือเกิน อันนี้ก็จะเป็น อำเภอเขาค้อนะทุกคน น้องๆคนไหนนะครับที่ชอบแบบว่าอยากให้พี่ยักษ์ทำคลิปเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับหรือว่าทำคลิปเกี่ยวกับของกินอาหารนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าบางทีคลิปแกล้งเราก็อยากทำนะครับน้องๆก็ต้องเข้าใจด้วยบางที น้องๆบอกว่าให้ทำคลิปแกล้งพี่สจหน่อยคือพอเรากลับมาอยู่ในโหมดการทำงานนะครับทุกคนก็ อย่างที่น้องๆเห็นนะครับผมในโรงกลึงน่ะแต่ละวันจะวุ่นวายมากนะครับผมแทบจะไม่มีเวลาแบบว่าได้เล่นกันเลยนะครับเพราะว่าเราจะทำงานตลอดนะครับอย่างพี่ยักษ์เนี่ยมีหน้าที่แบบว่าบดวาล์วอย่างเงี้ยบดวาล์วตอกบ่าวาล์วเชื่อมบ่าวาล์วอะไรเงี้ยพี่ยักษ์ก็จะทำอยู่ทั้งวันนะครับเพราะว่าหลังๆเนี่ยสจเขาก็เริ่มแบบว่ารับงานนะครับผมแล้วทีนี้เร็วๆนี้ก็จะมี dyno มาอีกนะทุกคนนะเอา dyno มาไว้เพื่อให้ test รถของน้องๆนะหรือจูนรถของให้น้องๆนะครับ เราก็มันก็จะวุ่นวายหน่อยบางทีเราแทบแบบว่าทำงานกันเพลินๆอ่ะทำงานกันเพลินๆไปเจออีกทีนึงก็ประมาณนู่นเลยเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับน้องๆวันนี้ก็มาชี้แจงให้น้องๆฟังว่าทำไมพี่ยักษ์ถึงไม่มี เวลานะครับผมไม่มีเวลาทำคลิปแกล้งนะครับทำไมพี่ยักษ์ถึงทำคลิปแบบว่าเกี่ยวกับรถบ้างนะครับผมรับรถบ้างตกปลาบ้างวันที่พี่ยักษ์ไปตกปลาเนี่ยคือวันที่พี่ยักษ์ว่างนะทุกคน รถสจมีปัญหาทุกคน ฮะ เอา
รถแม่งเหมือนอาการลูกเหมือนลูกจะแตกเลยว่ะ
มันเหมือนจะเบรกเหรอ
เออขี่ไปมันบอกเออโหยิงโป้งปังโป้งปังโป้งปังเลย
หัวเทียนคลายหรือเปล่าวะ
ไม่รู้อ่ะแต่บิดไม่ออกอ่ะ
ไปค่อยๆไปรถสจก็แบบว่ามีปัญหานะครับทุกคน อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับค่อยๆไปนะ ตอนนี้เราก็มีสกอยข้างหลังแล้วนะฮะทุกคนนะหลังแกตตีเอสอนะครับผม สกอยตัวแรงนะฮะตัวจี๊ด โอ้โหป๋า แล้วแกเล่นเอาผ้าห่มปิดหน้ารถอย่างนั้นอ่ะรถระบายความร้อนไม่ทันเดี๋ยวลูกก็ระเบิด โอ้โหโคตรสุดเลยอ่ะ
จะตากผ้าหรือเปล่า
เออ นี่นะครับทุกคนลูกใหญ่มันก็ต้องจะมีปัญหาแบบประมาณนี้นะฮะ ถ้าเราทำรถลูกใหญ่มาถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแหละแต่ว่ามันก็จะแบบ เสี่ยงหน่อยต่อการแบบลูกตรงลูกติดอะไรอย่างเงี้ย ต้องเขียนก็กลัวนะครับทุกคน <laughs> ชาม โอเคนะครับทุกคนก็สำหรับเรื่องที่พี่ยักษ์จะทำคลิปแกล้งนะครับน้องๆพี่ยักษ์ก็ได้ชี้แจงไปแล้วเพราะว่าบางทีเราไม่มีเวลาเลยนะครับแทบจะไม่มีเวลากินข้าวก็กินข้าวปุ๊บลุยงานกินข้าวปุ๊บลุยงานนะทุกคนก็ต้อง บอกก่อนเลยว่า อันนี้คือที่เรามานี่คือวันหยุดนะครับวันหยุดของพวกพี่ยักษ์นะครับผมพวกเราจะหยุดทุกวันจันทร์นะครับผมจันทร์อังคารประมาณนี้นะครับเราจะหยุดนะครับจันทร์อังคารพุธนะครับอาทิตย์หนึ่ง3 วัน เราจะเลือกวันหยุดนะครับผมก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมก็อันนี้เราก็คือตอนที่พี่ยักษ์ไปตกปลาก็คือวันหยุดนะครับผมจันทร์อังคารพุธนะครับประมาณนี้ อันนี้เรามาเที่ยวเขาค้อก็วันนี้เป็นวันพุธนะครับทุกคนเรามาวันอังคารนะครับอังคารพุธเราก็กลับแล้วก็กลับไปเสร็จปุ๊บเราก็ต้องกลับไปลุยงานกันต่อนะทุกคนนะก็ประมาณนี้ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ยักษ์ด้วยนะครับเพราะว่า วันนี้นะครับก็ต้องดูกันไปยาวๆนะครับก็ต้องค่อยๆขี่ไปนะครับดูว่ารถสจจะเป็นยังไงทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับกดแชร์เยอะๆนะครับเป็นกำลังใจให้พี่ยักษ์เยอะๆนะครับผมแล้วจะได้ทำคลิปกันเยอะๆนะครับน้องๆก็ไปแล้วนะครับผมก็วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมรักทุกคนเสมอนะครับเจอบ๊ายบาย